เอ้-ตั๊ก-น้ำผึ้ง เปิดรังนางพญาผึ้ง HONEY Q Award จัดงานใหญ่อลังการแห่งปีเปิดรังนางพญาผึ้งมอบรางวัล HONEY Q Award ให้กับตัวแทนสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างแบรนด์ดังอันดับหนึ่ง HONEY Q โดยเปิดงานด้วยโชว์เปิดรังนางพญาผึ้งของสามสาวพรีเซนเตอร์นำโดยเอ ชุติมา ตั๊ก ศิริพร น้ำผึ้ง ณัฐริกา ที่สวยแซ่บเซ็กซี่ เอล เอส กันทุกคน และว้าวสุดๆกับโชว์ mini song ของพรีเซนเตอร์ทั้งสามคนที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันสุดๆ โชว์แรกน้ำผึ้ง ณัฐริกาในลุคเปรี้ยวจี๊ดกับการโชว์เพลง I Will Survive และเอ ชุติมา มาในมาดร็อกกับเพลงสุดฤทธิ์สุดเดช ต่อด้วยตั๊ก ศิริพรกับเพลงหมดห่วงเรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นฮอลล์
เอาจริงปะตั้งแต่อยู่วงการมาสี่สิบเกือบสี่สิบปีแล้วนะพี่อยู่ตั้งแต่อายุจริงๆอยู่ตั้งแต่สิบหกเป็นนางสาวไทยอายุสิบเก้าเนาะ
อืมอืม
ใฝ่ฝันมากเวลาขับรถผ่านดาราทุกคนหรือคนที่อยู่วงการบันเทิงทุกคนอยากขึ้นบิลบอร์ด
อืม
ใช่ปะ
จริง
ฉันผ่านทุกครั้งฉันเจอน้องคนนั้นน้องคนนี้ฉัน bye bye ทุกคนแล้วฉันบอกว่าฉันก็พูดกับเพื่อนเล่นๆสักวันหนึ่งอะต้องมีฉันขึ้นบิลบอร์ดแกฉันจะ
เนาะ
bye bye ตัวฉันเองเพื่อนบอกอย่าบ้าอายุแก่จริง
เฮ้ยแต่ในเครื่องบินบอกต้องเป็นแบบดีๆนะไม่ได้แบบสภาพอะอ๋อ
ก็ใช่ไง
before อะไรก็ไม่เอานะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาแบบสวยเลยไงแล้ว HONEY Q อะเนรมิตให้ฉันขึ้นบิลบอร์ดเธอแล้วฉันกลายว่าดังชั่วข้ามคืนเลยอะแล้วก็มีอยู่ตามสุวรรณภูมิตามบิลบอร์ดต่างๆตามสยองสยามเยอะแยะไปหมดเลยจนใน
เนาะ
อืม
ที่สุดพวกเราได้ขึ้นบิลบอร์ดหมดเลยอะเวลา
เนาะ
อืม
ผ่านรู้สึกภูมิใจป่ะ
ภูมิใจสิเพราะว่าเพราะว่าน้ำผึ้งแล้วก็คุณเอเนี่ยเขาได้ขึ้นก่อนเวลาตักผ่านอ่ะตักเห็นว่าว้าวอะไรเงี้ยมันสวยแล้วมันใหญ่เนาะอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วบอกภูมิใจแทนเพื่อนนะ
เออ ใช่มันใหญ่ป่ะ จริงๆเนาะ
ใช
น้อง
เขาแบบเขาให้แบบใหญ่มากยิ่งใหญ่มากเลยอะหัวเราโผล่ไปอย่างนี้เลยอะแบบเลิศอะ
่ ใช่ค่ะ เออเป็น number one เลยแหละ
ใช่
จริงจริง
จะบอกว่าต้องขอบคุณ
ภูมิใจ
HONEY Q มากๆเลย
ขอบคุณฮันนี่คิวมากๆเลย
อืมให้โอกาสที่ดีมากกับเรา
จริงๆตัวเองขึ้นบิลบอร์ดครั้งแรกมาหรือหนูเคยขึ้น
ขึ้นบิลบอร์ดครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันเหรอหนูอะ
ค่ะอ๋อไม่ค่ะปีที่แล้วขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วนี่คือปีที่สองใช่ของ
ของของฮันนี่คิว
HONEY Q ค่ะ
ของของตัวเองอะ
อืมฮะ
เคยขึ้นบิลบอร์ดบ้างไหม
ก็เคยแต่นานมากแล้ว
อืมเห็นไหม
นานมากแล้ว
อันนี้แบบขึ้นยิ่งใหญ่มาก
ใช
เวลาแบบว่าเพื่อนมาจากต่างประเทศค่ะขับผ่านเพื่อนถาม
่
you ฉันไม่รู้ you ไปทำอ่าแบบ
เราก็อยากอวดอะเนาะ
you ไปทำอะไรตรงนั้นหรอ ไม่ <laughs> รู้ฉันเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเออหลอนดูสิอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนดูก็มีความสุขค่ะของพี่เอ๊ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ
<laughs> ไปทำอะไร
HONEY Q ที่ให้โอกาสพวกเราสามคน
ใช่
ขอบคุณ dealer แล้วก็ตัวแทนคือฮันนี่คิวอ่ะไม่ใช่ว่าใส่ใจแต่พรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์ทุกคนที่เห็นเสื้อผ้าเนี่ยคุณบิ๊กคุณนัทเจ้าของเนี่ยเป็นคนเตรียมพร้อมให้เราหมดเลย
ทั่วประเทศ ใช่ น่ารักมาก
หน้าผมเสื้อผ้าทุกอย่าง costume นี่สั่งสไตลิสต์แบบแพงมากเลยนะทุกอย่างแพงระยิบแต่ทำให้เราหมด
แบบ ทุกอย่าง the best หมดเลย
ใช่ให้เราออกมาดีแล้ววันนี้ตัวแทนหรือ
The best
dealer ที่เห็นนะคะที่มาวันนี้เป็นคนที่ทำเป้าสูงมากๆทำยอดสูงและได้ไปเมืองนอกและหลายๆคนไปเมืองนอกก็เอ๊ะบ่อยมากนะคะไปทั้งอิตาลีไปทั้งเอ่อเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็ล่าสุดจะไปสวิตเซอร์แลนด์กัน
อืม
ซึ่งฮั Honey Q เขามอบให้ทุก ๆ อย่างนะคะที่เห็นทั้งคอนโดทั้งบ้านด้วยรถด้วย แล้วก็การท่องเที่ยวต่างประเทศแบบ ห้า ดาวพวกเราอยากไปแต่ว่าถ้าน้องที่ก็ยังยังตอนนี้ยังไม่ได้ไปเพราะพี่เอขายของด้วย
อยากไป
พี่เอไม่ใช่พรีเซนเตอร์ที่ไม่ขายทำงาน พี่เอพรีเซนเตอร์ที่เป็นคนไลฟ์สดขายของด้วยเป็นเป็นตัวแทนด้วยค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์เป็นตัวแทนด้วยดังนั้นยอด
แต่ว่าเอ๊อะเอ๊เขาเป็นคนที่เหมาะไลฟ์สดจริงๆนะเฮ้ย
ยอดขายมันจะเข้ามา
ตอนนั้นน่ะเล่าให้ตั๊กฟังอะไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
ไลฟ์ตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึงหกโมงเช้าค่ะ แต่รายได้มันดีมากจริง
ว้า
ๆ คือตอนนี้เวลาไลฟ์สดอ่ะมันจะต้องแบบค่อนข้าง strict เพราะว่า TikTok บางทีเราต้อง strict คำพูดอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็ขอบคุณ TikTok ที่ให้โอกาสพวกเราได้แบบ ได้เต็มที่กับงานอะไรเงี้ย พี่เอฝึกฝึกไลฟ์สดตั้งแต่เพจพี่เอเอง แล้วก็มา TikTok แล้วก็มาที่เฟซบุ๊กทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทำเพจตัวเองด้วย
ไม่แต่เอ๊เหมาะอ๋อ
แล้วก็เป็น
ขยันมากขยัน
เพราะว่าเพราะเพราะว่าเอ๊เป็นคนที่แบบว่าสนุกนะเป็นคนสนุกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลาไลฟ์แล้วมันสนุกอะคนก็ชอบดูเลยโอ้
อืม
พี่นับไม่ได้อ่ะ พี่เป็นเซตอะเซตละสามกล่อง คือพี่พี่เป็นคนไลฟ์สดขายของอยู่แล้วเป็นแม่ค้าอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่ได้ไปเมืองนอกกับกับตัวแทนกับ
เจ๋งเนาะเก่งเนาะ
dealer ก็คือพี่ทำงานด้วย พี่ก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งพี่สมัครเป็นตัวแทนมีบัตรเป็นตัวแทนทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
นอกจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วอะก็เลยแนะนำน้องๆ แล้วก็เนี่ยหยุดหยุดไลฟ์สดมาประมาณน่าจะห้าหกเดือนแล้วค่ะ ลูกค้าก็ถามกันเยอะมาก ลูกค้าพี่มีเมืองนอกด้วยนะ
เออ
ไม่ใช่แค่เมืองไทย พี่จะรู้เวลาว่าลูกค้าพี่จะมากลางคืนจะเป็นช่วงกี่โมงหัวค่ำจะเป็นช่วงกี่โมง
อืมอืม
แล้วลูกค้าจากเมืองนอกจะมาช่วงตีห้านั้นจะเซตเวลาตื่นหมดเลยค่ะเวลาไลฟ์สดอ่ะจะไม่ใช่แค่แบบขายของอย่างเดียวนะ พี่จะทั้งร้องเพลงถ้าใครได้ดูนะ
ใช่ไหมเออ
ร้องเพลงเล่นเกมนะคะ เต้นระบำเต้นเต้นนะคะ <laughs> ทุกอย่างเล่าชีวิตส่วนตัว
ก็คนถึงติดนี่ไง
จริงเล่าชีวิตส่วนตัวจะไม่ค่อยเน้นขาย เขาเห็นหุ่นเราเขาก็ซื้อเอง
อืมแต่ว่าพี่เอเขาจริงใจ
พี่ว่านะถ้าเกิดว่าเราออกมาขายของอย่างเดียวคนไม่ดูหรอกเนาะลูกเนาะเราก็ต้องแบบเล่นคุยสนุกเนาะใช่ไหม
คนไม่ดูค่ะ ใช่ใช่ก็จะมีเล่นเกม
แล้วเอเขาสนุกไง
เล่นเกมทายตัวเลขบางทีก็ใบ้คำมีใบ้คำทายทั้งคืนอ่ะ
น่ะลองดู
ทายกันทั้งคืนยังทายไม่ถูกจะบอกโอ๊ยรำคาญเฉลยเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหาอะไรมาเล่นเนาะ
ก็หามาเล่นค่ะมาเล่นตลอดแล้วก็สนุกด้วยไงค่ะใครที่ดูตอนนี้อยู่นะคะ ก็เออเข้าไปดูในตะกร้าพี่เอใน TikTok นะคะพี่เอปักตะกร้าไว้เยอะมากค่ะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ จะมีโปรโมชั่นมีส่วนลดเยอะแยะไปหมดนะคะ เข้าไปดูตะกร้าพี่เอเลย